ผักนี่ปลูกเองเนาะจ้ะพี่น้อง อืมอยู่บ้านชาวลาวเขาจะเอิ้นว่าผักคาวทองเนาะจ้ะ แต่ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าพลูคาวเนาะจ้ะเป็นสมุนไพร
ปลูกข้าวหรือข้าวตอง
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะจ้ะกินแล้วดีต่อสุขภาพเนาะจ้ะ
ข้าวตองข้าวทอง ขับลม
กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะมื้อนี้สาวลาวมะนาวส้มกับน้องสาวสิมากินกุ้งเนาะจ้ะพี่น้อง กุ้งนี่คือเจ้านายเพิ่นซื้อกุ้งมาให้กินเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าตอบแทนรางวัลคนเก่งคนขยันเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นซื้อกุ้งให้โลหนึ่งเจ้านายเพิ่นใจดีใจดีสุดๆเลยจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามเบิ่งคลิปในเด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาสองเอื้อยน้องนี่เด้อจ้า
กุ้งตัวใหญ่
ถ้าว่าคลิปบ่น่าสนใจหรือบ่ชัดบ่แนวใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้อง
ๆสมุดบอกกันได้เด้อค่ะเด้อ
มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า
มาค่ะ ในลงมือเลยได้อค่ะหิวแห้งค่ะ หิวบักคักเลยค่ะ
มาเด้อจ้าเด้อกินนำกันเด้อ
บ่ฮู้คือกันมื้อนี้เจริญอาหารแห้งค่ะ ไปงานไปงานวัดมาก็กินบ่ละบอก กินของฟรีกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยค่ะกลับมาก็ยังหิวอยู่ โอ้ย
หนูจ้ะพี่น้อง
หนูอยู่เทิงเพดานฝนตกดินมันก็สิไล่กันแบบนี้นะคะ
แซ่บคักอีหลีจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้า
กุ้งกุ้งกุ้ง กินน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยจ้า จิ้มซีฟู้ดนัวๆค่ะปั่นปั่นไว้บางเพลจ้าเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยค่ะ พอดีเจ้านายเพิ่นก็สั่งกุ้งมากินคือกันเนาะค่ะแต่บ่แม่นกุ้งแบบนี้ค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งตัวใหญ่
กุ้งใหญ่เลยค่ะ
เพิ่นก็เลยซื้อกุ้งน้อยให้เรากิน
อืม น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
แซ่บแห้งเลยนะพี่น้องแซ่บแห้งแห้ง
กินจะขาวเลยค่ะ
กินกุ้งกับข้าว
อย่าบ่อิ่ม
แซ่บแห้ง แซ่บสุดๆเลยจ้ะ
อืมเราอยากกินมันกุ้งนะ
กินกินกินอยู่ไปอยู่
ประมาณกินมันกิน อืม
ดีใจแห้งพี่น้องได้กินกุ้งใหญ่ ดีใจดีใจจ้าได้กินกุ้งจ้ามื้อนี้
กุ้งขาวค่ะ กุ้งขาวค่ะบ่แม่นกุ้งใหญ่ นี่ค่ะมันๆเลยค่ะ มันมัน
เราสิบอกว่า เจ้านายมานั่งกับน้องสาวนี่เจ้านายเพิ่นใจดีใจดีเลยจ้ะพี่น้อง
พอดีเพิ่นบ่มีลูกนะคะ
ใจดีสุดๆเลยล่ะ
เพิ่นอยู่
เพิ่นใจ เพิ่นใจดีเฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ ของเฮาให้ดีเนาะจ้ะตอบแทนความดีของเพิ่นเนาะจ้ะ
ทำงาน นี่ค่ะ อืม
เฮ็ดดีตอบแทนความดีที่เพิ่นมีให้เนาะจ้ะ แซ่บแฮงเลยจ้ะพี่น้อง
ผักเด้อค่ะบ่มีผักบ่ไปตลาดค่ะฝนตก พอจะออกไปตลาด
แซ่บจ้ะพี่น้องหวานหวานกุ้ง
ลวกแบบว่าลวกแบบว่าเฮิงค่ะ มันจะหวาน มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อจ้ากินนำกันเด้อจ้า
กินกุ้งน้ำสาวลาวได้ค่ะเด้อ
แซ่บๆจ้า
สองสาว อยากเมื่ออยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องให้อีพ่ออีแม่กินน้ำกุ้งตัวใหญ่แบบนี้
ยอมกิน
แม่แม่แม่ข่อยนี่ก็สิอารมณ์แต่วัดนั่นล่ะค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เพิ่นนึกถึงยามพออยู่วัดก่อนเลยค่ะอันดับหนึ่ง แม่ข่อยเป็นมัก
แม่มาเขาวัดเนาะจ้ะ
โทรหามือก่อนกะค่ะเผาหมังคลาม ไปทำบุญค่ะ
เขาบังคลาม
ไอ้ไอ้อันนี้พอค่ะ เมื่อผากแม่เพิ่นเนาะเมื่อผอเมื่อผากกัน แม่ยักคู่แหละค่ะยักคู่เพิ่นสิเมื่อบ้าน แม่แม่ข้างแม่ของอัน พระลากับเผาหมังคลามเนี่ยแม่ไอ้ยักคู่เนาะค่ะเมื่อผากแม่ยักคู่อีกทีหนึ่ง <laughs> เป็นคนดูค่ะพอแต่ เดี๋ยวอยากได้อยากกินยังกะ เฮ็ดล่ะค่ะ เฮ็ดไปค่ะเจ็บหลังเจ็บแอวก็เฮ็ด
แม่มะนาวเฮ็ดข้าวหลามแซ่บแซ่บเลยจ้ะพี่น้องมะนาวยังคิดฮอดอยู่
มีโอกาสเด้อค่ะถึงว่าทายทำอันการเฮ็ดข้าวหลามให้เบิ่งเด้อค่ะ
แซ่บแซ่บมะนาวแม่มะนาวเฮ็ดข้าวหลามนี่ค่ะ
บ่กินของไผเด้อค่ะข้าวหลามเนี่ยเว้าอีหลี เพราะสิว่าเจ้าได้แซ่บแซ่บแซ่บก็บ่กินเด้อค่ะ
คิดฮอดเนาะจ้ะพี่น้องคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดบ้าน
กินของผู้เดียวค่ะกินของคุณแม่ค่ะ
คิดฮอดแท้ คิดฮอดแท้คิดฮอดว่าเฮ็ดได้ใดเนาะพี่น้องเฮาทุกข์ยากลำบากเฮาก็ จากบ้านจากเมืองมาไกลพี่น้องแต่ก็โชคดีบ่อนว่าบ่อนเฮาดีนี่บ่อนเฮาอยู่นี่ ดีเนาะจ้ะพี่น้อง
ดีน้ำเฮาคือลูกคือเต้าเนาะค่ะ
คนไทยนี่เป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจ หลายอีหลีพี่น้อง ต้องขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะพบพ้อไผก็แล้วแต่แม่คงแม่ค้าอยู่ในตะลงตลาดแม่นไผก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้องคนที่บ่เคยรู้จักเนาะจ้ะเพิ่นก็ใจดีใจดีมีน้ำใจกับเฮา
โดยเฉพาะคนอีสานเฮา เพราะอยู่จะก็เอิ้นถามไป
ใจดีคักพี่น้องพ้อไผก็
เขาจะบอกภาษาอีสานไปจวดจวดมันก็เอิ้นถาม เขาจะบอกภาษาอีสานไปจวดจวดมันก็เอิ้นถามเลยค่ะ
บ่แม่นว่าใจดีแต่เจ้านายเนาะจ้ะพี่น้องคนรอบข้างแม่คงแม่ค้า
ไปแล้วล่ะ
วินมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อิหยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้องที่
สีขาวเอาเฮ็ดมาฝากค่ะแม่ค่ะ
ที่เฮารู้จักน่ะจ้ะเพิ่นก็ใจดีทุกคนเลย
มือที่ทำบุญเนี่ยค่ะเป็นซื้อหมูสไลด์มาไว้สองแพ็คนะคะ ยังแต่กินหาว่าแต่เป็นสื่อมากกินได้เบิด เพิ่นมาหาเพิ่นบ่ขี้ที่ค่ะ
ซื้อมาบ่กินเพิ่นก็หายพี่น้องถิ่มไว้ในตู้มันเสียน่ะบ่กินนะเพิ่นก็หายเพราะว่ามันบ่มีคนกินเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นอยู่แต่สองผัวเมียเพิ่นเนาะจ้ะ
อืม
บ่มีคนกินนะนะพี่น้อง
เพิ่นก็ไปดู
เพิ่นให้ เพิ่นให้ซอยกินนะพี่น้อง
ซื้อมาแล้วก็บ่อยู่กินนะคะ ซื้อมาแล้วก็ไปไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปออกงานไปกินตามตามงานค่ะ ก็ลืมกับเขาอยู่บ้านละ พวกเขาได้ตู้ก็บ่ได้เฮ็ดสู่กินละค่ะ มันเนี่ยค่ะหัวมันกุ้ง
อืม ค่ะ
หวานจวดๆ หวานจวดๆจ้ะ
แซ่บแห้ง โอ้โหกินเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้องเฮิงแท้เฮิงว่าเฮิงจนลืมแล้วพี่น้อง
ถึงเลขนี้เนาะค่ะพาพี่น้องไปกินหมูกระทะ
เก็บบ่ซื้อก็อยากถือเนาะพี่น้อง ผักนี่ปลูกเองเนาะจ้ะพี่น้อง อืมอยู่บ้านชาวลาวเขาจะเอิ้นว่าผักข้าวทองเนาะจ้ะ แต่ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าพลูคาวเนาะจ้ะเป็นสมุนไพร
คลุกข้าวหรือข้าวตอง
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะจ้ะกินแล้วดีต่อสุขภาพเนาะจ้ะ
ข้าวตองข้าวทอง ขับลม นี่ค่ะ รักษามะเร็งได้เด้ อืมพี่ดอกเบิ่ง
พี่
แต่แสบค่ะจุ่มเลยค่ะ โอ้ย แต่แสบอ่ะมาดูเลย อืม
ตัวใหญ่ครับ
ครับ ไปเข่า <laughs> กินใจเข่า เขาเขาเจ้า เขาเกาะหุงง่ายๆค่ะ กินน้ำใจเบิดละค่ะต้องเงินน้องนี่เพิ่นสิหุงข้าวเจ้าหรือข้าวบ่มีน้ำตาลก็กินได้เบิดละค่ะ
โดยเฉพาะแจ่วมะกอกบ่แต่นายเพิ่นมักมักนำพี่น้อง
อืม
เพิ่นมักกินหมกแจ่วมะกอกนำมัน มะนาวเนาะ อืม
จักมันกุ้งจักขี้กุ้งเนาะค่ะคลุกเขากินหอมเซย สิกินมันกุ้งตัวใหญ่กับบ่ได้แล้วล่ะค่ะมันมีตัวน้อยก็กินมันกุ้งตัวน้อย ผสมขี้กุ้งปะปนกันไป
ตัวหนึ่งกินได้หลายคำเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
แบ่งเอา
กินภูเขาใส่ด้วยค่ะ สั่งกับเขาให้นายล่ะค่ะนายผู้ชาย นายผู้หญิงเพิ่นไป ทำสวยค่ะพอดีเพิ่นสิเดินทางนะคะ เพิ่นสิเดินทางไปญี่ปุ่นวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะเพิ่นก็เลยไปทำสวย อยู่ในเมือง
จับเลยลูกแบบ
กล่องกันเลยค่ะ ตาเห็นไหมจ๊ะพี่น้อง
ดีใจแห้งพี่น้องเออกินกุ้งไง ไปกินกุ้งแซ่บ
กินเบิดเป็นโลเลยค่ะสองคน
ไปกินกุ้งแซ่บไปกินกุ้งใหญ่ดีใจแห้ง
มันจริงค่ะ อืม
บัดนี้กะสิขอหลังขอลาพี่น้องเนาะจ้ะสิได้ขอกินต่อนะจ๊ะพี่น้อง กราบขอบคุณนะจ๊ะที่เขามาลบเบิงมารับชมรับฟังนะจ๊ะสองเอ๋ยน้องที่เขามาเป็นกำลังใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้เฮาสองเอ๋ยน้องนะจ๊ะ ขอกราบขอบคุณหลายๆด้วยจ้าอย่าลืม
ขอบคุณที่เขามาเบิ่งจนจบด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
เดี๋ยวจะกินต่อแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย